จะ ไม่ได้รับ รออะไรหน่อย ถูกเบอร์เปล่าไม่รู้เนี่ย สวัสดีครับ วันนี้อยากรู้ลองดูได้ จะพาทุกท่านไปจัดสวนในสไตล์ตัวเอง จะไม่บอกว่าสไตล์ญี่ปุ่น สไตล์ อังกฤษหรืออะไร เพราะว่า แต่ละคนเนี่ยก็มีความชอบ หรือความไม่ชอบที่แตกต่างกันนะครับ และในคลิปนี้ก็จะ รวมไปถึงวิธีการดูแลบริหารจัดการสวนด้วย ขั้นตอนแรกเลยนะครับ เราต้องจัดการเคลียร์พื้นที่ที่เราจะทำการจัดสวนให้เรียบร้อยก่อนนะครับ โดยของผมเนี่ยก็ เป็นพื้นที่ก่อสร้างนะครับ ก็ต้องเก็บขยะหรือสิ่งที่ไม่ต้องการเนี่ยออกไปให้หมด แล้วก็จัดการ ฉีดยาฆ่าหญ้าด้วยนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ หญ้าแซม เพราะสวนที่ผมจะจัดเนี่ยมีการปูหญ้า ถ้าไม่ทำการฉีดยาฆ่าหญ้าเนี่ย หญ้าอื่นที่เราไม่พึงประสงค์เนี่ย จะขึ้นมาแซม นะครับ โดยของผมเนี่ยฉีดถึงสองรอบนะครับ แล้วก็ ทำการ ถากหญ้า อ่า แล้วก็ปรับหน้าดินนะครับ ให้เป็นไปตามรูปแบบที่เรา ต้องการนะครับ บางคนอาจจะ ถมเป็นเนินสูงหลังเต่าอะไรนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบ อันนี้ผม อ่า เน้น ง่ายในการบริหารจัดการนะครับ ก็มี อ่า เป็นเนินนิดหน่อยนะครับ ขั้นตอนแรกเลย ในการจัดสวน เราก็จะทำการ เรียกว่าปลูกต้นไม้ก่อนนะครับ อันนี้เราอาจจะเรียกว่าเป็น ไม้ประธานว่าเราต้องเลือกที่ก่อนว่า จะลงตรงไหนนะครับ แล้วก็ ปลูกต้นไม้ใหญ่ไปก่อน ส่วนนี้นะครับไม่ได้มีการ เขียนแบบก่อนนะครับ แต่ว่า อ่า ก็คิดคร่าวๆว่าจะมีต้นไม้มีก้อนหินอะไรอยู่ ตรงไหนนะครับ แล้วก็มาจัดวางหน้างานเลยนะครับ โดย อ่า ในหัว ในหัวก๊อฟ อันนี้เป็นเพื่อนผมที่เขา อ่า ทำอาชีพนี้อยู่แล้วนะครับ ก็คือรับจัดสวนทำน้ำตก นะครับ ตามโรงแรมรีสอร์ทพูลวิลล่าอยู่แล้ว เขาก็จะ ค่อนข้างที่จะชำนาญนะครับ ในการ วางตำแหน่ง ของต้นไม้ของก้อนหินนะครับ ว่า อาจะไปในลักษณะไหน ไม่มีพลาดแน่นอน ภายในสวนนะครับ นอกจากจะมีสวนหิน มีต้นไม้ มีสนามหญ้านะครับ เราก็จะมีการจัดวางโต๊ะหิน โดยพื้นของโต๊ะหินเนี่ย เราจะมีการปูแผ่นปูนก่อนนะครับ แผ่นนี้จะมีขนาด สี่สิบคูณสี่สิบ เพื่อรองโต๊ะหินนะครับ ไม่ให้ ทรุดตัว หลังจากจัดวางก้อนหินโต๊ะหินปลูกต้นไม้ใหญ่เสร็จนะครับ เราก็มีการปรับพื้นที่เตรียมที่จะปูหญ้า แล้วก็ปลูกต้นไม้เล็กในตำแหน่งต่างๆ และในสวนหินนะครับ ผมจะทำการปูด้วยแผ่นรองหินก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้หินจมลงไปในดินนะครับ แผ่นตัวนี้จะเป็นใยสังเคราะห์นะครับ ซึ่งน้ำสามารถผ่านได้ แล้วก็มีการตีขอบแบ่งแนวระหว่างสวนหินกับสนามหญ้า เพื่อให้ง่ายในการดูแลสวนนะครับ เวลาตัดหญ้าหินก็จะไม่กระเด็นนะครับ อันนี้ถ่ายหลังจากจัดผ่านมาแล้วประมาณ ห้า เดือนนะครับ เพราะว่าผมจัดช่วงเดือนตุลา สภาพก็ยังสวยงามอยู่นะครับ เพราะว่าเราก็ต้องมีการดูแลนะครับ รดน้ำใส่ปุ๋ยตัดหญ้าให้สม่ำเสมอนะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นสวนของเราก็จะไม่สามารถที่จะอยู่ได้ ดังนั้นวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการดูแลสวนนะครับ โดยก็จะมีการตัดหญ้า จะสังเกตเห็นว่าหญ้าเนี่ยผมปล่อยทิ้งไว้ยาวมากนะครับ อันนี้ประมาณเกือบสามสัปดาห์นะครับ ซึ่งแน่นอนไม่เป็นผลดี เพราะว่าหญ้ามาเลเนี่ย ถ้าเมื่อต้นยาวแล้วนะครับ ข้างล่างมันจะบาง แล้วก็ทำให้ไม่แน่นไม่สวยนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ เราก็ขยันตัดมันก็จะเริ่มแน่นกลับคืนมา แล้วก็วันนี้จะมีการแต่งกิ่งต้นไม้ด้วยนะครับ เพราะว่าตั้งแต่ปลูกมาเนี่ยยังไม่เคยแต่งกิ่งเลย เนื่องจากรอให้เขาติดดีก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าอุปกรณ์ที่จำเป็นต้องมีเลยนะครับ ก็คือเครื่องตัดหญ้านะครับ กรรไกรตัดกิ่ง กรรไกรแต่งกิ่งนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ผมก็จะทำการเตรียมเครื่องมือให้พร้อมก่อนนะครับ โดยการ อันนี้ผมใช้วิธีเจียนะครับ เวลาตัดเนี่ย มันจะได้คมนะครับ ไม่เหนื่อยแรงเรามาก เติมน้ำมันเชื้อเพลิงสำหรับเครื่องตัดหญ้านะครับ อันนี้เครื่องผมจะเป็นเครื่องสองจังหวะ ต้องเติมน้ำมันออโต้ลูปด้วย เฉพาะบริเวณสวนหน้าบ้านของผมเนี่ยนะครับ ก็ใช้น้ำมันประมาณถังหนึ่งของเครื่องตัดหญ้านะครับ ก็ไม่เยอะนะครับ โดยผมจะเริ่มต้นในการตัดหญ้าก่อนนะครับ พื้นที่สวนหน้าบ้านตรงนี้ผมใช้เวลาตัดอยู่ประมาณ ไม่น่าจะถึง ยี่สิบ นาทีนะครับ ในการตัดหญ้าทั้ง ทั้งสอง สองด้าน อันนี้จะค่อนข้างที่จะตัดยากนะครับ เวลาเราปล่อยให้หญ้ายาวๆเนี่ย มันจะเหนียวมาก ต้องค่อยๆแกว่งเลยนะครับ ถ้าเราพอหญ้าเริ่มแตกยอดออกมาสักประมาณ สองสาม นิ้วเนี่ย ยอดใบมันจะอ่อนนะครับ ถ้าเราเครื่องมาแกว่งตอนนั้นเนี่ย ก็คือมันจะลื่นนะครับ แล้วทำให้หญ้าเนี่ยเขาสวยแน่น มันจะเรียบเนียนไปเลยนะครับ อ่า ถ้าเราปล่อยไว้หญ้าก็จะยาวไม่เท่ากันหรอกนะครับ ในส่วนที่เขาได้น้ำมาก ได้แสงดีเนี่ย เขาก็จะยาวมากนะครับ บางส่วนที่ อ่า พื้นดินไม่อุ้มน้ำหรืออะไรต่างๆเนี่ย มันก็จะแห้งเหมือนกันนะครับ ก็จะเหมือนมีเหลืองมีเฉา พอตัดเสร็จนะครับ สักประมาณ สอง เดือนเนี่ย เราก็ควรจะใส่ปุ๋ยสักหนึ่งครั้งนะครับ เป็นปุ๋ยยูเรีย เม็ดขาวๆเล็กๆนะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ เวลาเราตัดไปถึงบริเวณที่เป็นรอยต่อระหว่างหญ้าสนามหญ้าแล้วก็สวนหินเนี่ย เวลาเราใส่ที่กั้นไปแล้วเนี่ยนะครับ จะทำให้เราสามารถตัดง่ายมากนะครับ โดยที่ไม่ต้องกังวลว่าหินเนี่ยจะเกี่ยวกระเด็นมาโดนเนี่ยนะครับ อ่า เวลาพอไปถึงใกล้ๆเนี่ย เดี๋ยวคอยดูว่า ก็คือมันเราสามารถตัดไปให้ ให้ชนกับขอบกั้นพลาสติกได้เลยนะครับ โดยที่ อ่า ใบตัดหญ้าหรือว่าเอ็นตัดหญ้าของเราเนี่ยจะไม่โดนหินเลยนะครับ ยกเว้นว่าเด็กๆไปเอามาเล่นแล้วก็ใส่ไว้ด้านสนามหญ้านะครับ ต้องคอยดูให้ดีนะครับ ก่อนที่จะตัดผมก็จะพยายามเดินสำรวจก่อนว่า อ่า มีเศษหินเศษอะไรที่จะ ตัดแล้วกระเด็นเป็นอันตรายต่อเราหรือว่า ข้าวของนะครับ โดยเฉพาะกระจกนี่ ที่บ้านนี้ พอ ผมตัดนี่รู้สึกว่าเปลี่ยนกระจกรถยนต์ไปรอบหนึ่งแล้ว บางทีเราก็ไม่ทันสังเกตนะครับ ไปโดนมันก็พุ่งเลย อันตรายนะครับ การตัดหญ้าที่จริงเนี่ยควรจะ สวมแว่นตาป้องกันนะ สำคัญที่สุดเลยอย่างอื่นเนี่ยไม่เป็นไรหรอกนะครับ ที่อันตรายเลยเนี่ยก็คือ ลูกตาของเราเนี่ยแหละ หลังจากตัดหญ้าเสร็จนะครับ ผมก็ ทำการตัดแต่งกิ่งนะครับ อันนี้ผมจะตัดชั้นล่างสุดออกไปนะครับ เพราะว่า ด้านบนเนี่ยมันแตกขึ้นไปรู้สึกจะสองประมาณสองชั้นละ ผมก็จะตัดออก ไปเรื่อยๆทีละชั้นนะครับ เพื่อให้ข้างล่างเนี่ยมันโปร่ง จนสุดท้ายแล้วเนี่ยผมคิดว่า เราสามารถเดินลอดได้ แล้วสามารถอยู่ใต้ร่มเงาของมันได้เนี่ย นะครับ ก็จะ ไม่ตัด อันนี้เราก็จะค่อยๆตัดไปนะครับ อาจจะ สามสี่ เดือนตัดขึ้นไปทีละชั้นนะครับ สำหรับต้นนี้ รู้สึกว่ามันยาวเกะกะนะครับ แล้วก็ มันขึ้นมาไม่สวยนะครับ ผมก็จะทำการ ตัด แล้วก็แต่งทรงพุ่ม ใหม่ นะครับ ตอนแรกตั้งใจว่าจะทำเป็น ทรงกระบอกตัดกลมๆ แต่ผมดูว่าเอ๊ะมัน อยู่ด้านหน้าแล้วมันบังอย่างอื่นเยอะนะครับ ผมก็เลย ตัดออก ตัดยอดออก แล้วก็แต่งเป็นทรงพุ่มทรงกลมดีกว่า ก็ไม่ยากนะครับ ก็คือเราอยากจะแต่งทรงไหนเนี่ย เราก็ค่อยๆเล็มนะครับ ค่อยๆเล็ม ครั้งแรกเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ ยังไม่ได้เป็นทรงตามที่เราต้องการนะครับ บางคนจะไปตัด รูปทรงรูปสัตว์อะไรต่างๆเนี่ย ต้องใช้เวลานะครับ ครั้งแรกก็อาจจะได้เป็น โครงร่างคร่าวๆก่อน ใบอาจจะยังไม่แน่นไม่กลมไม่สวย นะครับ พอเขายาวแตกยอดมา ใหม่ เราค่อยไปแต่งย้ำทรงเดิมอีกครั้งหนึ่งเนี่ย มันก็จะกลายเป็นรูปทรงที่เราต้องการมากขึ้นนะครับ อันนี้ผมก็จะเล็มใบ รอบนอกออกก่อน ค่อยๆทำนะครับ ผมก็ไม่ได้มีความชำนาญนะครับ แต่ว่า ถ้าเราอยาก อยากจะทำเนี่ย ไม่ต้องโดยที่ไม่ต้องเสียเงินจ้างนะครับ ลองทำดูนะครับ วันแรกไม่เก่ง วันสองก็ไม่เก่ง ทำไปเรื่อยๆนะครับ ผมว่าเราก็จะค่อยค่อยๆชำนาญ แล้วก็ อาจจะเรียกว่าเป็นมืออาชีพมือโปรได้เลยนะ อันนี้ก็หลังจาก ตัดเสร็จนะครับ ก็พอได้นะครับ เดี๋ยวครั้งต่อไปเนี่ย ใบมันก็จะแน่นขึ้น เราก็มาแต่งใหม่ มันก็จะกลมสวยมากขึ้นนะครับ ผมอาจจะตัดทรงอื่นไม่เป็นนะฮะตัดกลมๆมนๆไปเรื่อยนะฮะ แล้วก็ ทำการแต่งกิ่งนะครับ เพื่อให้ ข้างล่างเนี่ย มันดูโปร่งดูโล่ง นะครับ กิ่งไหนที่ห้อยลง ต่ำๆเราอาจจะตัด แล้วก็ทำการตัดแต่ง แนวต้นไม้นะครับที่ปลูกไว้ อันนี้จะปลูกไว้เป็นลักษณะเหมือนกำแพงนะครับ ต้นนี้จะ เป็นต้นไทรเกาหลี ซึ่งเราสามารถเลี้ยงให้เป็นกำแพงขึ้นไปสูงได้เลยนะครับ แต่สูงมากนะครับ ก็จะทำให้เรา ขึ้นไปตัดแต่ง ค่อนข้างลำบาก แต่ผมก็จะเลี้ยงยอดขึ้นไปอีกสักนิดนึงนะครับ ให้ประมาณ ยื่นมือพอดี อ่า อันนี้ผมก็จะตัด แนว ให้เท่ากันนะครับ เนื่องจากใบเขาก็ยังไม่ค่อยแน่นมากนะครับ ก็ตัดส่วนที่เลยเนี่ยออกไปก่อน ก็ตัดไปเล็งไปนะครับ ตามภาษาก็มือใหม่ บางทีอาจจะ ถ้ากลัวไม่ตรงนะครับ อาจจะ ขึงเอ็นก็ได้นะครับ ขึงเอ็นบนล่างแล้วก็ตัดมาตามเอ็นนะครับ แต่อันนี้ผมก็ ใช้สายตาเอา เพราะว่าเป็นครั้งแรกนะครับ ที่เราทำการแต่ง ใบมันก็ยังไม่ ไม่แน่นไม่ได้อยู่แล้ว เราแค่ตัดส่วนที่เกินออกมานะครับ ให้มันแตกยอดใหม่ พออันไหนเกินออกมาเราก็ตัดอีกนะครับ อ่า ตัดไปเรื่อยๆนะครับ เขาก็จะเริ่มแน่นหนานะครับ เหมือนกับ เป็นรั้วเป็นกำแพงได้เลยนะครับ ต้นที่ผมกำลังตัดอยู่นะครับ อันนี้เป็น ต้นมะกรูด ซึ่งอยู่มาก่อนสวนนะครับ เราไม่ตัดออกเพราะว่า เราได้อาศัย ใช้ใบใช้ลูกกินได้อยู่นะครับ ก็ แต่งไปให้เข้ากับบรรยากาศสวนได้ นี่ผมทำการตัดกิ่งเล็กๆด้านล่างที่หนามแหลมๆออกนะครับ เดี๋ยวเด็กๆจะวิ่งไปจับไปโดน ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับภารกิจดูแลสวนหน้าบ้านนะครับ เวลาที่ผมใช้ทั้งหมดนะครับในการ ตัดหญ้าแต่งกิ่ง ต้นไม้ ต่างๆเนี่ย รวมถึงเก็บกวาดเคลียร์ขยะเคลียร์ใบหญ้าใบไม้ทั้งหมดเนี่ย ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับไม่เกินสองชั่วโมง แต่นี้มีพ่อมาช่วยกวาดกองกองไว้ให้ด้วยนะครับสำหรับ เศษหญ้าที่เราตัด